สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึง ซิมมายกันดีกว่านะครับผมซิมมายเนี่ยมันสามารถเติมเงินผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นได้ไหมเอ่ยนะ หลายคนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าการเติมเงินของค่ายมายเนี่ยมันต้องเติมแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็มีช่องทางไหนบ้างนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเติมเงินที่เซเว่นกันนะครับผมเราจะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าซิมมายนะครับมันสามารถเติมเงินผ่านเซเว่นได้ไหมนะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ก็มาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับกำลังจะเดินไปเซเว่นนะเดี๋ยวจะไปเติมเงิน จะไปทดลองดูนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเติมได้หรือเปล่านะ โอ้แดดโคตรแรงเลยครับผมดีนะผมเอาแว่นตามาด้วย ผมนี่เป็นคนที่โดนแดดไม่ได้ครับตาแสบมากๆเลยต้องมีแว่นกันแดดตลอดเลยนะครับผม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반
เติมเงินมายได้ไหมครับ ชวบกลับมาแล้วครับผมก็เติมเงินผ่านเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปเลยนะก็จะมี2ตัวเลือกให้เติมเงินกันนะครับผมนั่นก็คือ100บาทกับ300บาทนั่นเองนะครับผมถ้าใครคิดว่าเติมเงินผ่านทางเซเว่นมันมีขั้นต่ำเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับก็ใช้วิธีเติมผ่านตู้บุญเติมเอานะครับหรือวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือผ่านช่องทาง แอปพลิเคชันของธนาคารนั่นเองนะครับมันก็จะมีอัตราขั้นต่ำเนี่ยน้อยกว่า100บาทนั่นเองนะครับผมบางธนาคารก็จะมีสตาร์ทที่20บาทนะครับแล้วก็50บาทแล้วก็มา100บาทนั่นเองนะครับผมวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือผ่านแอปพลิเคชันธนาคารนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถเติมผ่านเซเว่นได้เลยนะครับบอกพนักงานว่ามาเติมเงิน My by Cat นะครับผมเดี๋ยวพนักงานก็จะให้เรากดเลขเบอร์โทรนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ